สวัสดีครับโกดังอัพเดท สเตชั่น เราจะมารีวิวกระสอบงาน Diamond USA นะครับ อันนี้เป็นรายการกางเกงกีฬาขาสั้นเบอร์ 2 นะฮะ รหัสจะเป็น D 312 ลองรับชมดูนะครับ นี่ก็จะรวมชายหญิงนะครับ รวมๆกัน ชายเอาวางลึกเข้าไปหน่อยให้ติดกับกระสอบเลยเวลาวาง วาง
เอี้ยนาฬิกาหนัก
แบรนด์ก็นะครับ หลากหลายครับคละกัน นี่ก็จะเป็นหลากหลายกีฬาเลย เป็นทั้งมีเป็นกางเกงเซิร์ฟบ้าง เกงบอล เกงบาสนะฮะ คนไป เกงวิ่งอย่างเงี้ยฮะ ก็จะคละแบบคละไซส์กันนะครับอันนี้ นี่ในแนวทางผ้ากระสอบมือสองนะครับ ทุกเกรดทุกประเภทนะครับ ก็โดยธรรมชาติแล้วเมืองนอกเขาแพ็คมาให้เรามันก็จะมีทั้งหัวผ้าก็คือพวกสวยโดดหน่อยอาจจะเป็นแบรนด์เนมหรือว่าดูใหม่หน่อยอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสวยกว่าเขานะครับ จะแพ็คมาแล้วก็มีเป็นสวยกลางๆ ก็คือทั่วๆไป แล้วก็สวยน้อยๆเลยก็มีนะฮะ 2-3 ประเภทนี้รวมมา เพราะฉะนั้นหลักการมันก็คือมันจะมีทั้งหัวผ้าสวยกลางๆ หางผ้าปนมานะครับ เวลาเราได้ของไปก็ต้องไปคัดแยกขายทำราคาที่แตกต่างกันนะฮะ แล้วก็ ส่วนสุดท้ายก็อาจจะมีในเรื่องอัตราของเสียมาบ้าง เช่นผ้าเลอะซักไม่ออก หรือขาดชำรุดเป็นรูบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ อันนั้นก็คือตีทิ้งอย่างเดียวนะครับ อัตราของเสียเราควรจะคิดกันเผื่อไว้เป็นต้นทุนนะฮะ ตีเผื่อไว้สัก 10-15% เป็นอย่างน้อย เวลาที่เปิดกระสอบจริงขึ้นมาถ้ามันเสียน้อยกว่านั้นถือว่าเราก็กำไรเพิ่มไปนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีคิดเป็นเขาเรียกว่าธรรมชาติผ้ากระสอบมือสองเลยนะครับ ก็ใช้แนวคิดนี้ได้นะครับ แล้วก็แต่ละกระสอบในรหัสเดียวกันสวยมากสวยน้อยก็อาจจะมีเบียดกันบ้างนะฮะธรรมชาติครับมันจะไม่เป๊ะไปทุกกระสอบนะครับ เพราะว่าไม่ใช่สินค้ามือหนึ่งที่สั่งตัดเหมือนกันหมดนะฮะไม่ใช่ผ้าโหลนะฮะ แล้วก็หลากที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นเลยเป็นความแตกต่างแบบ ในประมาณอย่างนี้นะครับแต่โดยหลักการแล้วสินค้าในรหัสเดียวกันออกมามันก็จะอยู่ในอารมณ์ใกล้เคียงกันนะครับ นี่แบรนด์ก็จะสังเกตนะครับผ่านตาท่านไปก็หลากแบรนด์ครับ Adidas Nike บ้าง Champion บ้างนะครับปนๆไป แต่ตอบไม่ได้นะครับแต่ละกระสอบแบรนด์เนมมากน้อยขนาดไหนนะฮะอันนี้แล้วแต่นะครับต้องไปลุ้นเอา
อ่ะลุ้นเลยลูก
ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับท่านสามารถ ดูข้อมูลได้นะฮะที่หน้าเว็บ www.update-station.com เบอร์โทร ID Line ID แฟนเพจ Facebook ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอนะครับเรียกดูจากเมนูใต้วิดีโอมุมขวาล่างถ้าดูในมือถือนะฮะมันจะเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆเป็นรูปสามเหลี่ยมหัวทิ่มสีเทาดำหรือเป็นสัญลักษณ์ลูกศรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองกดเข้ามาดูก็จะมี ข้อมูลเว็บไซต์โกดังเบอร์โทรติดต่อ ID Line ID Facebook นะครับ สอบถามเพิ่มเติมท่านก็โทรมาสอบถามก็ได้ LINE มาถามก็ได้หรือจะ inbox ผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook สอบถามก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ไว้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook เวลามีข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องโปรโมชั่นข่าวสารต่างๆเรื่องของเข้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไปขึ้นที่เฟซท่านด้วยก็จะได้ประโยชน์นะครับ
อ่ะรู้อีกทีหนึ่งลูกทีสุดท้ายละ
ก็คงรีวิวให้ดูได้รวมๆนะครับไม่สามารถให้ชมได้ทุกตัวนะฮะเวลามันไม่พอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโดยกว้างๆนะครับให้เห็นถึง สภาพรวมของรหัสนี้นะครับ กางเกงกีฬาเบอร์2นะครับ เอาละครับก็เดี๋ยวผมจะปิดรีวิวตามนี้เลยนะครับก็ฝากท่านลองติดตามรับชมข้อมูลดูเพิ่มเติมยังไงก็ที่หน้าเว็บนะครับแล้วก็ inbox หรือ LINE มาสอบถามนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามรับชมดูนะครับขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ